เราต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ทุกคนนะที่เข้ามาดูตอนนี้ คือวันนี้ผมจะมาทำอะไรหรอ มันจะมาบักรถคันนี้นะครับ เพื่อเอาไปขายนะ ถามว่าทำยังไงดูไม่ต้องซื้อนะ อย่างแรกนะครับ คุณต้องมีนะ ตามที่ผมบอกนะครับ มีเวนเจอร์ มีเทอร์ไบนะ มีสองนี้นะครับ มีสองนี้ แต่ง อันนี้ อันนี้แต่งแค่เวนเจอร์นี้แต่งแค่สีกับ กับของแต่งรถนะครับ ที่ไปแต่งรถได้แค่นั้นเอง แล้วก็อันนี้ก็แต่ง แต่งแค่ที่เก็บที่เก็บมาร์คทูนะ ไม่มีอะไรมาก โอเคเริ่มเลยแล้วกัน อย่างแรกนะครับ เราต้องมีรถสำรองนะครับ รถไฟไทยนี่คือคันนี้นะครับ กดขึ้นมาตามผมเลยนะ ขึ้นมาตามผม ไฟไทยโอนรถคันไหนเอ่ย ใครยังไม่รู้นี่ ซื้อซื้อที่ร้านนี้นะครับ เบนนี่นะครับซื้อร้านเบนนี่นะก็ไปคันนี้นะครับ คือรถไฟไทยโอนของเรานะ วันนี้นะ นี่กดตรงนี้ได้เลยนะ เลือกสีกดตรงนี้ได้เลยฟรี แล้วก็ต้องมีอพาร์ตเมนต์อันนี้นะครับ อยู่ใน map ตรงนี้นะครับ มาซื้อ มาซื้อได้เลยตรงนี้ โอเค let's go อย่างแรกเลยผมจะโชว์ให้รู้ว่าข้างในมันมีอะไรมั่ง แล้วคุณต้องไปทำตามแบบผมก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่นะครับ อาจจะซื้อไว้แบบผมก็ได้นะ นี่ อย่างนี้นะ มีรถทั้งหมดหลายๆคันนะครับ อันนี้คือรถไฟสำรองนะ คือจะเอาคันนี้ไปพัก แล้วก็เอาคันนี้ไปแลกนะครับ รถฟรีไปแลก โอเคไหม แล้วคันนั้นก็เอาไปขายสองล้านครับ โอเค จี จี นะ ทำเลยแล้วกันมา อย่างแรกนะครับ คุณต้องกดเข้า ซี อี โอ นะ ตอนนี้ก็คือผมเข้าแล้วนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็มาแถวนี้ก็หาเรื่องมันครับ เพื่อให้ติดดาวนะ ติดดาว ติดดาวสักสองสามดาวก็ได้ครับ แล้วแต่ จะกี่ดาวก็ได้แล้วแต่นะ แต่แนะนำที่สุดก็คือสามดาวนะครับ สามดาวนี้กำลังดีการติดดาวเลยครับก็ก็ป่วนป่วนคนเข้าไปก่อนนะ แล้วเนี่ยก็ยิงยิงให้ตำรวจมันมานะครับตอนนี้ทำได้ทุกคันนะครับ เอาเอารถคันไหนเพิ่งแพงๆนะ แล้วของที่มันขายจากในร้านของแต่งทั่วไปนะ ร้านร้านไหนก็ได้นะ ร้านแต่งรถนะฮะขาย อันนี้คือผมให้มันฆ่าได้เลยนะครับ นี่ลงรถมา จะลงรถก็ได้ครับ ไม่ลงก็ได้ โอเคฆ่าแล้ว เดี๋ยวรถรถเราจะโดนยึดแล้ว โอเค รถเราถูกเคลมแล้วนะครับ นี่ มันอยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหมนี่ ที่ขึ้นซ้ายบนนะ คือรถเราโดนยึด อย่างต่อไปก็คือคุณต้องกดคำว่า server เรียก Avenger นะครับ เรียก Avenger มา เรียก Avenger นะครับ เพื่อเป็นตัวแปรผันก่อนนะครับ รอ Avenger มาแป๊บนึง นี่ Avenger มาแล้วเห็นไหมเห็นไหม Avenger อยู่ใน map นะครับ รอ รอก่อนนะครับ ให้มันหายกระพริบนะ หายกระพริบเสร็จแล้วปุ๊บ กดเซิร์ฟเวอร์อีกทีแล้วก็ Avenger แล้วก็เก็บเข้า store นะครับ เก็บเสร็จแล้วทำยังไงต่อ เตรียมตัวครับ แต่ผมจะบอกขั้นตอนนี้ก่อน คือคุณต้องเตรียมตัวที่เราจะกดเลขาของ ซี อี โอ นะ คนนี้นะ คนนี้เท่านั้นนะ ต้องกดให้ไวด้วย คือเรียกเทเลไบต์ปุ๊บ แล้วก็จะกดโทรหาคนนี้ แล้วก็เสียเงิน หนึ่งพัน นะครับ มาผมจะโชว์เลยละกัน เพื่อให้ไม่เสียนาฬิกา อุ้ย เสียเวลา เฮิบ เฮิบ อุ้ย เลตเตอร์โทรมา สวยเร็ว ทันไหมนี่ ดูจังหวะชิบหาย เลย
You're through, boss.
เฮิบ
That shouldn't be a problem.
โอเค ทัน
I'll have your personal vehicle collected as soon as possible.
ถือว่าทันนะ ครับเมื่อกี้นี่รถ เทเลไบต์ไม่ขึ้นนะ เทเลไบต์ไม่ขึ้นนะ แต่รถตรงนี้มา เราทำยังไงต่อเหรอ ทำยังไงต่อ กดเซิร์ฟเวอร์ กดเทเลไบต์นะครับ แล้วก็จะเรียกเทเลไบต์อีกรอบนะครับ ปุ๊บ เรียกเทเลไบต์ เรียกอีกรอบ อันนี้ อันนี้ก็มันก็คือเทเลไบต์นะ แต่มันจะเป็นบั๊กไง ต้องเข้าใจด้วยนะครับ นี่นี่เห็นไหม รถ รถเดิมเราจะมาละ เป็นไง รถคันเดิมเรามาแล้ว เราก็ขับไปยังจุดหมายนะครับ เทเลไบต์ เราขับรถไปยังจุดหมายนะครับ รถเทเลไบต์นะครับ ขับไปเลยครับ ขับจะช้า ขับจะไวไหม ไม่เป็นไรครับ ขับไปเลย ขับไปเลยนะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นอะไรไหม อุ้ย แม่เกือบจะดีแล้ว ตาย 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 เห็นนี้ไหม จอดรถคันนี้ไว้ จอดรถคันนี้ไว้ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ย้ำนะครับ ตรงนี้นะ แถวนี้เท่านั้นนะ แถวรถเทเลไบต์ในรอบวงของ ซี โอ อี โอเค เราไปต่อ เราไปต่อ รถคันนี้มันเป็นรถเทเลไบต์นะครับ ซึ่งเทเลไบต์มันบั๊กนะ โอเค อย่าพึ่งนะ อย่าห้ามขับรีบด่วนๆขับรถเข้ากาลาดนะ มันคือบั๊กนะครับ เก็บรถนะครับ ก็คือการเก็บรถ คุณเห็นรถด้านขวาของแมปไหม ปุ๊บ อ่า หายไปละ นั่นคือรถของเรา รถของเราหายไปแล้ว สังเกตไหม นี่รถของเราที่จอดไว้เมื่อกี้หายไปแล้ว นี่คือรถไทยไบค์ เข้าตรงนี้ปุ๊บ เข้าไปในโรงรถนะครับ เข้าไปลงรถเสร็จ นี่เราเห็นรถของเรา รถของเราเก็บละมา แล้วก็เอาคันนี้ไปถ่ายโอนนะ เอาคันนี้ไปถ่ายโอนนะครับ ขับออกมาปุ๊บแค่นี้พอ อย่าขับเยอะ ไม่ใช่รถเราครับ อย่าขับเยอะ นี่รถเราคือคันนี้ โอเค กลับ กลับเข้าไป อ่ะโอเค ตอนนี้รถเรามีสองคันแล้วนะ โอเคไหมโอเคไหม มีสองคันแล้วนะ มีคันนี้คันเดิมเรานะ คันเดิมเราจะไม่ยุ่งแล้วนะ ยุ่งคันนี้แล้ว คันนี้เสร็จถามว่านี่เห็นไหมเห็นรูปเทเลไบต์ไหม เราต้องกด กด เซิร์ฟเวอร์นะครับ เทเลไบต์ เก็บเทเลไบต์ครับปุ๊บเนี่ยหายไปแล้วหายไปใน map ละ แล้วคันนี้ก็จะหายไปแป๊บเดียวแล้วก็จะวาร์ปเข้ามาเลย อ่ะมาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เป็นรถของเราแล้วครับ เอาไปไงต่อ อ่ะแล้วก็มาดูนะครับ เซิร์ฟเวอร์นะโอเค เทราไบต์ โอซาก้าโอเคอันนี้คือมีโอซาก้านะ โอเคเรียกเรียกเรียกอะไรได้แล้วนะครับ เราจะบินไปขายเลยนะครับ เพื่อความว่องไว คลิปนี้ใครไม่เข้าใจนะครับถามได้เลยนะ แต่ มันทำยากไหมมันทำไม่ยากครับถ้าตั้งใจนะ แต่ตอนนี้ผมไม่ ผมซื้อมาได้วันเดียวนะยังขับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ต้องขออภัย อ่าโอเค ขับเข้าไปขายได้เลย โอเคแค่นี้ต้องแค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ถามว่ามันขายได้ไหมผมไม่รู้ดิผม เอ้ตอนนี้มัน limit อยู่นะ อยากขายอยู่แต่ตอนนี้มัน limit ครับ คือตอนนี้ก็ยังขายไม่ได้นะ โอเค งั้นก็ต้อง ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ See you later กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย